วไปอยู่นี่คือหน้าหน้าที่ว่าการนะคะนี่
สองร้อยเนาะ
เออซื้อรถซื้อหน่อยหลายมันก็เบิดเร็ว
สองร้อย
สองสามร้อยเจ้าก็ซื้อรถไป มันสิบ่ได้มาดู มาแต่ละเที่ยวนี่ก็เบิดน้ำมันหลายอยู่เด้ตั้งว่าสิบ แปดยี่สิบโลเนาะอืมพุ่นนะคะพ่อใหญ่รับไปแล้วค่ะ กำลังย่างไปแล้วค่ะเห็นบ่ พูนค่ะ แล้วไปข้ามถนนเนาะค่ะเนาะข้ามถนนไปไอ้ร้านขายยาเนาะค่ะเนาะจ้าข้ามถนน เราสิไปข้ามถนนยายไปไปนำบ่ได้หรอกค่ะปวดขา ข้ามถนนก็ข้ามยากเนาะค่ะเนาะขาบ่ดี เจ็บขาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะเจ็ดคนชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาให้กำลังใจเด้อค่ะ คุณนะคะตลาดค่ะเห็นว่าค่ะตลาดค่ะนี่ค่ะฝากถนนไปเป็นตลาดเด้อค่ะเนาะนี่ นี่ค่ะถนน รถแล่นบึ้มๆอยู่ค่ะนั่น อืมฝากไปทางนั้นเป็นตลาดค่ะยาวเลยค่ะ ตลาดยาวเนาะค่ะเนาะจ้ะ ทางนี้ก็เป็นทางสถานที่ว่าการที่ว่าการที่อยู่หน้าตลาดเนาะค่ะเนาะนี่ หน้าตลาดค่ะทางนี้ก็แม่นไอ้ตึกโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะจ้ะเห็นบ่ค่ะตึกโรงพยาบาลค่ะนี่นี่โรงพยาบาลหนองสองห้องเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆนี่ค่ะอืมเห็นบ่ค่ะบ่เห็นบ่บางหันนี่ อันนี้ก็มาบางเก่าเลยเนาะค่ะเนาะจ้ามา ตลาดเนาะค่ะเนาะนี่ตลาดพ่อใหญ่แล้วย่างไปนี่แล้วบางหัน ย่างไปซื้อยาเนาะค่ะเนาะจ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มาเป็นกำลังใจให้นะคะ มื้อนี้ว่าเป็นตลาดนัดเนาะค่ะเนาะจ้าเป็นตลาดนัดค่ะมื้อได้ตลาดนัดกันนั่นนี่แหละค่ะ ฝากที่ว่าการอยู่ทางนี้เนาะค่ะเนาะจ้า ตลาดนัดเต็มเลยค่ะกันแม่นมื้อได้ตลาดนัดนะคะเนาะ อย่างไงเลยค่ะตลาดนัด อืม นี่วันที่วันที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะตลาดนัดวันที่เจ็ดค่ะ ตลาดใหญ่ใหญ่ตลาด อยู่ทางพี่ไหมค่ะพี่อยู่ทางพี่ค่ะพี่ค่ะอยู่ทางตะเวนออกที่ว่าการเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะมันจะอยู่มุมนี้แหละค่ะนี่อยู่หน้าโรงเรียนค่ะตลาดใหญ่ ค่ะ อืม ตลาดมีทุกอย่างทุกแนวละค่ะน้องสองห้องเนาะตลาดใหญ่เนาะค่ะ ขอบคุณนะคะหกคนชมค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะจ้า อาแม่นป่าให้มันอีหยังเนาะเนาะอยากได้ปลาเด้บ้านนี้ สิไปหาซื้อเอาปลาก่อนนะพี่น้อง หาซื้อเอาปลามากินก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปตลาดไปหาเอาปลาคอก่อนเนาะ อันนี้มันรถปลารถอีหยังเพิ่นเนาะนี่เนาะ นี่แม่ ฮะกันเป็นปลาคือจัง อันเป็นปลาบ่วะ อยากได้ปลาไหมจ้า อยากได้ปลา ไปตะต้มตะแกงเนาะค่ะเนาะจ้าอยากได้ปลาอยู่นี่รถคันนี้แหม่ว่าไอ้รถไอ้นี่แหม่ค่ะเห็นมาค่ะรถรถสีขาวนะคะมันขายปลาหรือมันขายอย่างน้อยนี่ เออบ่แม่นเนี่ย เบิ่งกันนะจ้าไปถามเพิ่นมันก็นะแม่นปลาบ่เนาะนี่เนาะอึยายพาสิออกไปถามเพิ่นมันก็เด้อค่ะเด้ออึโอ้ยมันคือบ่ออกเนาะประตูนี่เนาะอึ อึเออ ออกยากเด้ประตูนี่ก็ได้ ขายหยังค่ะแม่นปลาบ่ ปลาบ่จ้า ปลาหยัง ฮะ ที่ว่าเป็นปลาสดอ่ะ อยากได้ปลาแม่จ้าว่าเป็นปลา เบิดแล้วพะนะ มีแต่ปลาสมพะนะ <laughs> บ่ได้ดอกจ้าเพื่อนๆมีแต่ปลาสมพะนะจ้าปลาเป็นเบิดแล้วค่ะ สิบเอ็ดคนจมนะคะขอบคุณนะคะเด้อคุณบางแก้วมีรอยยิ้มให้กัน ให้ทุกๆวันเท่านั้น อืมเท่านี้ก็มีความสุขแล้วก็มีกำลังใจ แล้วครับผมค่ะค่ะแมนอยู่ค่ะค่ะอืมขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อว่ามันไปแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะตาเบาเนาะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณ เออคุณบ้างแก้วเขียวเนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ มาเป็นกำลังใจให้คำผาย มักมวนก็ได้เนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมิตรภาพที่ดี ย่อมไม่มีวันทิ้งกัน ไว้ข้างหลังครับประคองกัน ไปครับค่ะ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 กสิประคองกันไปนั่นแหละเนาะค่ะเนาะจ้า สำหรับได้นี่ขอลาเพื่อนๆสำนีเด้อค่ะเด้อบ่มีเน็ตเด้อค่ะเน็ตบ่ดีเนาะค่ะเนาะ กสิขอลาเพื่อนๆไป